พ่อแม่ไปไหน พ่อแม่ไปไหน อาบน้ำเสร็จแล้วค่ะ อาบน้ำเสร็จแล้วก็กินข้าวค่ะ เป็นเด็กดีใช่ไหมคะ เรียบร้อยมากเลยค่ะ ชื่ออะไรคะ เจสสิก้านะคะทุกคน นี่คือเจสสิก้านะคะ ไม่ค่อยดื้อเลย ไม่ค่อยดื้อเลยนะคะ เจนนี่ทำน้องตกใจทำไม หืม อะไร หนูทำอะไรเสียงดังเนี่ย อยากออกข้างนอกเหรอลูก เดี๋ยวจะเปิดประตูออกไปเล่นถนนใหญ่นะ ไปไหม ฝนกำลังตกสนุกเลยนะ ไปเปล่า ไม่ใช่กรงตัวเองเข้าไปทำไม ออกมา นี่กรงตัวเองอยู่นี่ เจนี่ อ้าว เข้าไปอีก เข้าไปเลย เจสสิก้า เจนนี่เขาไปอยู่ในกรงเขาทำไมน่ะ เจนนี่ เออ ผ้าเช็ดตัวเธอนั่นแหละ นั่นแหละ เหม็นดีไหม แอบละ แอบละ แอบทำไม กินอาหารแบบเปลืองอ่ะ เปลืองมากเลย เอ้ย <laughs> อะไรกันเนี่ย อะไรครับเนี่ย เอ้า นั่นตูดอยู่นี่ หัวอยู่นี่ เอามีกี่ตัวเนี่ย เออ มีกี่ตัว ออกมาเจนนี่ออกมา คึกคักมาก เจนนี่กำลังกินข้าวนะ เจนนี่ไม่ดื้อนะน้าออมใช่ไหม <laughs> มีหน้าที่แค่นี้นะคะ มีหน้าที่กินนะคะ กินแล้วก็ขี้ให้มนุษย์เก็บนะคะ กินแล้วก็ขี้ให้มนุษย์ได้เก็บกันนะคะ ทำไมต้องทำหูแบบนั้น เจสสิก้า เจสสิก้า อร่อยไหมเจนี่ อร่อยไหม นี่คือเจนนี่แบล็คพิงค์นะคะ เอมมี่ ลูกชื่อว่าเจนนี่ เพิ่นมักกันนะ มักนักร้องแบล็คพิงค์เนาะ ให้กระต่ายมาชื่อเจนนี่นะทุกคน กินแบบอร่อยอร่อยเลยเนาะ อร่อยมากไหม น้อง น้องอร่อยมากไหมน้อง ขนฟูเลย อาบน้ำให้แล้วนะวันนี้ นี่ก็คึกคักกันมากเลย ตอนนี้หิวข้าวแล้ว ผู้ใดที่ชอบเลี้ยงกระต่ายเนาะทุกคนต้องมีเวลาจริงๆนะทุกคน ถ้าไม่มีเวลาอย่าหาทำนะทุกคนอย่าเอามาเลี้ยงนะ เห็นไหมมันอยู่ในกรงอยู่ตรงนี้นะคะ แต่วันนี้คึกมากเลยออกมาอยู่ข้างนอก คึกมากเลยค่ะ นี่คือเจนี่ เอาขานะเอาเขาไปยังเหลือหน่อยความอีกนะ เจบอเดี๋ยวเขาไปขานั่น เดี๋ยวก็เฮ็ดความนั่นตัว คึกขึ้นคึกขึ้น อืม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  อืมอืม กินแล้วก็ขี้สูเนี่ยบ่มีเวียกอะเด้ มา เนี่ย เนี่ย จักมื้อนี่มันสิลักกัดสายไฟอยู่กะเบิ่ง ออกมา เบิ่งหยังหาเบิ่งหยัง สงสัยหยัง เจนนี่ หาหยังนั่นน่ะ กัดกระเป๋าอ๋อมนะ โดนนะ